ดี พี ยู กูรูธุรกิจ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์
DPU กูรูธุรกิจสัปดาห์นี้จะพาคุณไปเจาะลึกกับธุรกิจสถานีบริการแก๊สรถยนต์ ธุรกิจที่เน้นมาตรฐานและความปลอดภัยอย่างสูงในการบริการลูกค้า พบกับปัจจัยและเคล็ดลับสำคัญที่นำไปสู่การบริหารธุรกิจสถานีบริการแก๊สรถยนต์ให้ประสบความสำเร็จใน สาม ช่วงของรายการ ปัจจุบันธุรกิจสถานีบริการแก๊สรถยนต์มีการแข่งขันสูงมาก ปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลกระทบต่อโอกาสและอุปสรรคในการประกอบธุรกิจสถานีบริการแก๊สรถยนต์ พบคำตอบได้ในช่วงกูรูเศรษฐกิจค่ะ ช่วงกูรูเศรษฐกิจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ DPU กูรูธุรกิจ รายการจะลับคมความคิดทางธุรกิจให้กับทุกคนนะครับช่วงแรกวันนี้เป็นช่วง DPU กูรูเศรษฐกิจเรื่องของพลังงานทางเลือกทางที่ต้องเลือกนะครับ ท่านผู้ชมครับมนุษย์ใช้ประโยชน์จากพลังงานมานานแล้วนะครับตั้งแต่การใช้ไฟ เพื่อป้องกันตัวเพื่อหุงหาอาหารนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นหลังจากนั้นเราเรียนรู้ที่จะใช้พลังงานไฟ เปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงานไอน้ำซึ่งทำให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้เกิดความก้าวหน้าในด้านการผลิตด้านเทคโนโลยี ด้านการค้าขายจนนำมาสู่สังคมปัจจุบันนะครับความก้าวหน้าเหล่านั้นเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีพลังงานเป็นตัวรองรับนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานจึงเปรียบเสมือน เส้นเลือดหลักหรือว่าเลือดที่สำคัญในการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจโลกก้าวไปข้างหน้านะครับ เราเห็นภาพความสำคัญของพลังงานแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าภาพรวมพลังงานโลกเป็นยังไงแล้วจะตบท้ายวันนี้ด้วยการดูว่าประเทศไทยใช้พลังงานได้คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียนนะครับสไลด์ถัดไปเลยครับ สัดส่วนการใช้พลังงานนะครับเริ่มต้นนะครับผมจะเทียบจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม กับปี สองพันยี่สิบ คือคาดการณ์ไปข้างหน้า หกเจ็ด ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ทั้งก้อนนะครับเมื่อก่อนเราใช้พลังงานประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเมตริกตันนะครับเขาเทียบเป็นหน่วยเท่ากับปริมาณของน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานที่ใช้เมื่อก่อนประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเมตริกตันต่อปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับอีกประมาณ สามสิบ ปีข้างหน้ามันจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับลองนึกภาพสองอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับหนึ่งคือ พลังงานในโลกมีจำกัด พลังงานน้ำมันมีจำกัดนะครับพลังงานบางอย่างที่ใช้แล้วหมดไปอย่างถ่านหินเองก็จะมีจำกัด นะครับ ด้านหนึ่งเราใช้ไปเรื่อยๆมันจะน้อยลงและหามาเติมไม่ได้ อีกด้านหนึ่งเรากำลังเห็นแนวโน้มว่าความต้องการใช้พลังงานมากขึ้น หมายความว่ามันจะทำให้ของที่เรามีแล้วเพิ่มไม่ได้หมดเร็วขึ้น ดังนั้นในสถานการณ์แบบนี้นะครับคนจึงเริ่มหันมาสนใจเรื่องของพลังงานทางเลือกขึ้นมากกว่าเดิมนะครับซึ่งพลังงานทางเลือกที่จะพูดถึงในข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวกับส่วนที่เป็นสีฟ้านะครับส่วนที่เป็นสีเขียวคือพลังงานที่นำกลับมาใช้ในใหม่ได้นะครับโดยที่ไม่รวมพลังงานจากน้ำนะครับอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมนะครับหรือพลังงานจากก๊าซชีวภาพนะครับมารวมกับพลังงานจากน้ำทั้งสองอันนี้นะครับในปี เมื่อรวมสีเขียวกับสีฟ้าในปี เก้าสิบสาม นะครับมีอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าพลังงานพวกนี้มัน เป็นทางเลือกนะครับและเป็นทางเลือกที่เราต้องเลือกจริงๆนะครับสิ่งที่โตมาคู่กันไปด้วยนะครับแต่โตมาในเชิงปริมาณแต่ในเชิงสัดส่วนไม่ได้ขยายมากก็คือพลังงานนิวเคลียร์เพราะว่าพลังงานนิวเคลียร์มันมีทั้งด้านดีแล้วก็มีด้านที่ต้องกังวลนะครับข่าวเรื่องโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ปล่อยกัมมันตภาพรังสีที่ญี่ปุ่น หลังเกิดแผ่นดินไหวมันยิ่งทำให้คนระมัดระวังมากขึ้นนะครับแล้วพลังงานนิวเคลียร์ไม่ใช่พลังงานที่เหมาะกับทุกประเทศนะครับมันต้องเป็นประเทศที่มีมาตรฐานสูงทั้งในด้านของวินัยการทำงานและเรื่องเทคโนโลยีความพร้อมการบริหารจัดการความปลอดภัยและจริงๆแล้วพลังงานแบบนี้จะเหมาะกับประเทศที่มีขนาดใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเกิดความเสียหายขึ้นมานะครับเราสามารถจะอพยพคนออกมาได้นะครับประเทศเล็กๆที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์จะเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นแม้แต่ในประเทศไทยนะครับมีความพยายามมาเกือบยี่สิบปีแล้วที่ตั้งโรงงานนิวเคลียร์ตอนนี้ก็ยังไม่ตกผลึกยังตกลงกันไม่ได้เพราะด้านหนึ่งใช่ครับมันทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นในแง่ของพลังงานเราจะมีพลังงานใช้เยอะ แต่อีกด้านหนึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาจริงๆนะครับพื้นที่ความเสียหายจะครอบคลุมเกือบทั้งประเทศเรากำลังชั่งใจกันอยู่นะครับระหว่างเศรษฐกิจกับความปลอดภัยซึ่งยังเป็นประเด็นที่ยังถกเถียงกันไม่จบนะครับนั่นคือภาพรวมของพลังงานนะครับเราเห็นแล้วนะครับว่ามันจะโตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็พลังงานทางเลือกมันเป็นทางที่ต้องเลือกมากขึ้นเรื่อยๆครับสไลด์ถัดไปครับ มาดูในปีที่ผ่านมานะครับว่า สัดส่วนพลังงานในโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆอย่างรวมกันเลยนะครับชาวโลกใช้พลังงานในเรื่องไหนบ้างนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้กับมอเตอร์นะครับมอเตอร์ในที่นี้หมายถึงเครื่องปั่นอย่างเช่นปั้นจั่นนะครับอะไรก็ตามที่ใช้ไฟฟ้าแล้วแปลงเป็นพลังงานจลน์ให้มันหมุนอย่างเลื่อยไฟฟ้านะครับนั่นคือมอเตอร์นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดถูกแปลงให้กลายเป็นพลังงานกลด้วยมอเตอร์นะครับจากนั้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือแสงไฟที่เราใช้กันตามถนนหนทางตามบ้านตามเรือนนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ไม่นับวิดีโอเกมนะครับเพราะฉะนั้น คอเกมทั้งหลายไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับที่เราใช้พลังงานเยอะนะครับเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าถ้าเป็นเกมกดเล็กๆที่เราใช้กันอยู่ในกลุ่มนี้แท็บเล็ตก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ resistance heating นี่คือในประเทศหนาว เขาใช้ไฟฟ้าในการสร้างความร้อนหรือว่าฮีเตอร์นะครับนี่คือส่วนใหญ่นะครับซึ่งถ้าเรามองสีสามสีสามเฉดนี้แล้วเนี่ยกินเข้าไปประมาณหนึ่งในสามของพลังงานทั้งหมดนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้กับมอเตอร์มันคือพลังงานที่ใช้ในด้านอุตสาหกรรมนะครับอีก สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช้เพื่อดำรงชีวิตประจำวันนะครับแล้วที่เหลือแล้วครับที่เหลือจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับรถไฟฟ้านะครับ เรื่องของ การใช้ไฟฟ้าเพื่อช่วยสกัดทางเคมีนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับเรื่องอื่นๆในที่นี้รวมถึงการเล่นเกมด้วยนะครับเราอยู่ในกลุ่มที่ยังเยอะไม่มากเท่ากับกลุ่มอื่นนะครับแต่เพลาๆบ้างก็ดีนะครับโดยเฉพาะพลังงานพวกนี้เป็นพลังงานที่ลงไปแล้วมันไม่ได้รับผลตอบแทนคืนมานะครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ เมื่อเราพูดถึงพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ่านหิน เรื่องของน้ำมัน เรื่องของก๊าซธรรมชาตินะครับ ในสามกลุ่มนี้พลังงานที่สะอาดที่สุดก็คือก๊าซธรรมชาตินะครับ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงถ่านหินเผาขึ้นมาปุ๊บ มีควัน โดนฝนจะกลายเป็นฝนกรดนะครับ น้ำมันถ้าเผาผลาญไม่ดี มีกำมะถัน มีก๊าซต่างๆขึ้นมาทำให้โลกร้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดมลพิษด้วยนะครับ ก๊าซธรรมชาติถือเป็นพลังงานที่น่าสนใจที่สุดอย่างหนึ่ง ในกระบวนการใช้พลังงานตอนนี้นะครับ คือเราไม่สามารถจะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมด จากใช้แล้วหมดไป เป็นพลังงานที่สามารถจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ทันทีนะครับ เพราะว่าต้นทุนยังสูงอยู่ เทคโนโลยียังไม่พร้อมสักทีเดียวนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นทิศทางคือมีการขยับไปใช้พลังงานที่ใช้แล้วหมดไปที่สะอาดขึ้น นั่นคือก๊าซธรรมชาตินะครับ แล้วจุดเด่นของก๊าซธรรมชาติคือมันมีอยู่ทั่วโลก ไม่เหมือนกับน้ำมันหรือถ่านหินที่มันกระจุกตัวอยู่ในบางประเทศเท่านั้นนะครับ รูปนี้เป็นแผนที่ก๊าซธรรมชาตินะครับ แท่งสีฟ้าหมายถึงปริมาณก๊าซธรรมชาติในพื้นที่นั้น แท่งสีแดงหมายถึงความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติของพื้นที่นั้น ซึ่งเราจะเห็นเลยว่ามันมีความสมดุลใกล้เคียงกันในเกือบทุกภูมิภาค มันสะท้อนให้เห็นว่ามันเป็นพลังงานที่เราสามารถจะหาใช้ได้ในภูมิภาคโดยไม่ต้องพึ่งพิงการนำเข้ามากเหมือนพลังงานอย่างอื่น มันจึงเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจมากในระยะยาวนะครับ มันสะอาดกว่าน้ำมัน สะอาดกว่าถ่านหินครับ สไลด์ถัดไปครับ เราพูดถึงการจัดอันดับมาหลายครั้งหลายเรื่องแล้วนะครับ จริงๆแล้วเรื่องพลังงานมันมีการจัดอันดับเหมือนกันนะครับ เราเรียกว่า Energy Architecture Performance Index นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า อี เอ พี ไอ หน่วยงานที่จัดอันดับนี้ก็คือ World Economic Forum นะครับ เป็นหน่วยงานเดียวกับที่จัดเรื่องของความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่างๆนะครับ อี เอ พี ไอ นะครับ ขอเรียกย่อๆแบบนี้แล้วกัน เป็นดัชนีที่วัดเรื่องของ Architecture หมายถึงเรื่องของโครงสร้างนะครับ อี เอ พี ไอ จึงเป็นการวัดโครงสร้างเรื่องแผนแม่แบบการใช้พลังงาน และรูปแบบการใช้พลังงานของประเทศ ว่าแต่ละประเทศ มีการวางแผนดีแค่ไหนนะครับ ประเทศที่มีการวางแผนดี ดัชนีตัวนี้จะอยู่เข้าใกล้หนึ่ง ประเทศที่ยังวางแผนได้ไม่ดีก็จะน้อยลงมานะครับ เพราะช่วงคะแนนอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ สิบ ประเทศแรกที่ มีการวางแผนดีคะแนนอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยคือนอร์เวย์ ถัดมาสวีเดน ถัดมาฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์นะครับ สังเกตไหมครับ สามประเทศนี้อยู่ใกล้ๆกัน เป็นประเทศทางยุโรปตอนเหนือ นะครับ และเป็นประเทศที่จริงๆแล้ว ต้องรับมือกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ มันมีทั้งหนาวจัด มันมีทั้งบางช่วงก็ร้อนเหลือเกินนะครับ อากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้พลังงานกลายเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ มันจึงต้องมีการวางแผน เมื่อมีการวางแผน มันจึงมีระบบที่ดีเพื่อให้เขาสามารถเข้าถึงแหล่งพลังงานได้อย่างต่อเนื่อง และใช้อย่างมีประสิทธิภาพครับ นิวซีแลนด์นะครับ ถึงแม้จะข้ามฟากโลกมา แต่จริงๆแล้วก็คือประเทศที่มีวัฒนธรรมแบบเดียวกับประเทศตะวันตกอื่นๆนะครับ โคลัมเบียนะครับ ข้ามฟากมาทางนี้นะครับ ลัตเวีย เดนมาร์ก สเปน ยูไนเต็ดคิงดอม หรืออังกฤษนะครับ สามในสิบเป็นประเทศนอกยุโรปที่เหลือเป็นประเทศในยุโรปหมดเลย นะครับส่วนพี่ไทยครับอยู่นี่ครับ อยู่อันดับที่ สี่สิบห้า จาก หนึ่งร้อยห้า ประเทศนะครับคะแนนที่เราได้คือ ศูนย์จุดห้าแปด ห่างกับเขาประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับมันแสดงว่าจริงๆแล้วเราสามารถจะทำอะไรให้ประเทศเราดีขึ้นกว่านี้ได้ในแง่ของพลังงานถ้ามีการวางแผนที่ดีและใช้กรอบการคิดที่เป็นระบบมากขึ้นนะครับคราวนี้มาดูสไลด์สุดท้ายนะครับ สไลด์สุดท้าย มีข้อมูลสามอย่างซึ่งผมว่ามันเป็นมิติที่สำคัญมากสำหรับการดูเรื่องของนโยบายพลังงานและการใช้พลังงานของประเทศไทยนะครับเราเลือกประเทศในอาเซียนที่มีข้อมูลมาทั้งหมดนะครับแปดประเทศนะครับขาดลาวกับพม่าไป นะครับ ช่องแรกนะครับตรงนี้คือ มันเป็นตัวบอกว่าพลังงานหนึ่งหน่วย สามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้เท่าไหร่นะครับทำให้เศรษฐกิจโตได้กี่บาท ครับอย่างเช่นของสิงคโปร์นะครับพลังงานหนึ่งหน่วยสามารถสร้างเงินคิดเป็นดอลลาร์นะครับได้สิบสามดอลลาร์ ครับ ฟิลิปปินส์พลังงานหนึ่งหน่วยเท่ากันนะครับสามารถสร้างเงินได้ แปดจุดแปด แปดจุดเจ็ดแปด ดอลลาร์นะครับมาดูประเทศไทยนะครับเกือบจะตกโหล่ นะครับเกือบจะตกโหล่อยู่ที่ ห้าจุดสองเจ็ด นะครับเมื่อเทียบแล้วเรายังสู้กัมพูชาไม่ได้ซะด้วยซ้ำ นะครับถ้าเรามองว่าทุกๆหน่วยที่ออกไปเทียบกับผลที่กลับมามันคือตัววัดประสิทธิภาพการใช้พลังงานนะครับสิ่งที่ข้อมูลนี้บอกเราก็คือประเทศไทย ไม่ได้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร นะครับเพราะว่าเงินพลังงานหนึ่งหน่วยของเราสามารถสร้างเงินได้แค่ห้าดอลลาร์ในขณะที่ฟิลิปปินส์สิงคโปร์สามารถสร้างได้มากกว่าเรานะครับหรือว่าถ้าจะเอาใกล้บ้านหน่อยก็มาเลเซียนะครับสูงกว่าเราด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้น ภาพที่ออกมาตอนนี้นะครับก็คือประเทศไทยสามารถจะสร้าง คุณค่าเริ่มมูลค่าเพิ่มให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ถ้าเกิดเราสามารถจะ วางแผนการใช้พลังงานให้ดีกว่าเดิมแล้วคะแนนการจัดอันดับของเราจะสูงขึ้นด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดมีคนพูดถึงเรื่องของการ สร้างโรงไฟฟ้า นะครับหรือว่าการสร้าง แหล่งพลังงานต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับคำถามที่เราจะต้องถามคู่กันไปด้วยก็คือ แล้วจะทำยังไงให้อันดับของเราสูงขึ้นด้วยเพราะว่าตอนนี้นะครับเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นในแง่ของการบริหารจัดการการใช้พลังงานนะครับ หนึ่งเราไม่เก่งนะครับมาดูต่อไปนะครับ ช่องนี้เป็นการบอกว่าถ้าเทียบกับ จี ดี พี หรือขนาดของเศรษฐกิจแล้วเรานำเข้าพลังงานเป็นมูลค่าเท่าไหร่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับประเทศสิงคโปร์นำเข้าสามสิบแปดนะครับมาเลเซีย นำเข้าปุ๊บ หกจุดเก้า นะครับไทย เก้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับขนาดของเศรษฐกิจนะครับ ตัวเลขตัวนี้ยิ่งมากแสดงว่าเราพึ่งพาพลังงานจากภายนอกมากนะครับซึ่งถ้าเทียบกับข้างบนของเรานะครับเราพึ่งพาพลังงานจากภายนอกมากกว่าประเทศอื่นด้านหนึ่งเป็นเพราะเรามีแหล่งพลังงานของตัวเองน้อยกว่านะครับแต่ด้านหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าประสิทธิภาพเราน้อยจริงๆก็ได้นะครับมันเป็นคำถามที่เราต้องเก็บไว้ในใจเสมอว่าจริงๆแล้วเรา จำเป็นต้องเพิ่มการเอาพลังงานเข้ามาใช้ขนาดนั้นหรือใช้เท่าเดิมแต่มีประสิทธิภาพมากขึ้นจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับด้านการส่งออกพลังงานนะครับ ถ้าเกิดมองคู่กับการนำเข้ามันคือการใช้พลังงานสุทธิของประเทศนะครับ สิงคโปร์นำเข้าเยอะ แต่ก็ส่งออกเยอะ เพราะเขาเอาพลังงานมากลั่น นะครับ โดยเฉพาะน้ำมันนำเข้ามาแล้วตัวเองใช้ไม่เท่าไหร่นะครับ แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่คือการส่งออกทั้งหมดนะครับ ดังนั้นภาพที่ออกมาก็คือสิงคโปร์แม้จะนำเข้าเยอะ แต่ก็ส่งออกเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น การพึ่งพิงพลังงานจากภายนอกของสิงคโปร์เมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจจึงไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ฟิลิปปินส์นำเข้าเยอะส่งออกน้อยนะครับ ตกที่นั่งเดียวกับประเทศไทยนะครับ นั่นคือประเทศที่ต้องพึ่งพิงพลังงานจากภายนอกนะครับ ดังนั้นผู้ชมครับ การรณรงค์ประหยัดพลังงานทั้งหลายทั้งปวงที่เขาทำกันมานะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ทำเพื่อสร้างภาพอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่ทำเพื่อให้ตัวเลขของเราตัวนี้ดีขึ้นนะครับ ตัวเลขตัวนี้ดีขึ้น ผลทางตรงคือในแง่ของธุรกิจต้นทุนเราลดลงนะครับ แต่ระยะยาวกว่านั้นคือ การที่เราสามารถจะลดตัวเลขตัวนี้ได้หมายความว่าเราจะทำลายทรัพยากรธรรมชาติในอัตราที่ช้าลง เราจะมีของมีทรัพยากรเหลือให้ลูกหลานมากขึ้น ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้มันคือความเติบโตอย่างยั่งยืนของเศรษฐกิจไทยในระยะยาวนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราตกรั้งท้ายในอาเซียนนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง เราจะอยู่ที่นี่ต่อไป แล้วคนอื่นจะแซงหน้าเรา ถ้ากัมพูชาแซงหน้าเราได้นะครับ ทำไมอินโดนีเซียกับเวียดนามจะแซงหน้าเราไม่ได้นะครับ เราไม่อยากตกลงไปอยู่ที่โหล่ เราไม่อยากจะไปอยู่ต่ำกว่าเวียดนาม เราไม่อยากจะไปอยู่ต่ำกว่าพม่าหรือลาวนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ทำอะไร ไม่ร่วมกันประหยัดไฟ ไม่ร่วมกันประหยัดการใช้พลังงาน ไม่ร่วมกันใช้พลังงานทางเลือกให้มากขึ้น นั่นคือชะตาชีวิตของประเทศไทยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมจะฝากไว้ในวันนี้นะครับ สำหรับช่วง DPU กูรูเศรษฐกิจวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ช่วงหน้า พาดูกูรูธุรกิจ จะพาคุณเยี่ยมชมธุรกิจสถานีบริการแก๊สรถยนต์ ปั๊มแก๊สสองพี่น้อง พร้อมพูดคุยกับผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ คุณสุภกรแสวงทอง กรรมการผู้จัดการ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสองพี่น้องแก๊ส ถึงเคล็ดลับวิธีการบริหารธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ